สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เรามีนัดกับเพื่อนสาวนะคะ ที่ร้านคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยนะคะ เพื่อนสาวกำลังถ่ายรูปเลยค่ะ นางชอบถ่ายรูปมากนะคะ ที่นี่เป็นบรรยากาศ เหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปมากๆค่ะ มุมแต่ละมุมสวยนะคะ สวยมากๆค่ะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านนอกของคาเฟ่นะคะ บรรยากาศด้านนอกของคาเฟ่นะคะ อันนี้จะเป็นสวนนะคะ สวนด้านนอกค่ะ แต่ละมุมก็จัดได้สวยนะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากค่ะ ไปเก็บภาพกันได้เลยนะคะ ทุกคน ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ วันพักผ่อนนะคะ วันหยุด แวะมานั่งดื่มกาแฟขนม กันได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ มุมแต่ละมุมถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยนะคะ ส่วนด้านนอกก็บรรยากาศดีค่ะ ที่นี่คือ White House Cafe Studio นะคะ มาเที่ยวกันเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในนะคะ บรรยากาศด้านในก็จัดได้สวยมากนะคะ ไฟก็ส่องสว่างสวยมากนะคะ เวลาเราถ่ายรูปออกมาจะสวยมากๆนะคะ ทำให้เราดูดีมีออร่ามากๆค่ะ ชอบนะคะ มุมแต่ละมุมก็สวยนะคะ จัดถ่ายรูปได้สวยมากนะคะ มีหลายมุมให้เราได้เลือกเลือกถ่ายรูปนะคะ มีจะมีมุมวินเทจมีอะไรด้วยนะคะ อันนี้วันนี้เราก็มาดื่มชาเขียวกันนะคะ ขนมก็อร่อยนะคะ วันนี้เรากินเค้กกล้วยหอมอร่อยมาก บรรยากาศสวยค่ะ จัดแต่ละมุมได้สวยค่ะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากๆค่ะ เรากับเพื่อนสาวก็ได้ถ่ายรูปกันไปเยอะแยะนะคะ มาทั้งทีนะคะ ก็ถ่ายรูปออกมาสวยแล้วก็ถ่ายกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เจ็บ เราก็เก็บบรรยากาศนะคะพี่น้อง ที่นี่ White House Cafe Studio ร้อยเอ็ดนะคะ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาเที่ยวร้อยเอ็ดนะคะ ไผมาเที่ยวร้อยเอ็ดนะคะ แวะมาดื่ม มาจิบกาแฟที่นี่ได้ค่ะ กาแฟอร่อยค่ะ บรรยากาศดี ถ่ายรูปสวยๆค่ะ ร้อยเอ็ดเท่านะคะ ร้อยเอ็ด เมืองร้อยเอ็ดจ้ะ ตอนนี้เรากับเพื่อนสาวก็ได้อิ่มกันแล้วนะคะ อิ่มเอิบกันแล้วนะคะ ถ่ายรูปได้เต็มที่แล้วค่ะ เราก็จะเดินทางนะคะ ทีนี้เราก็จะเดินทางกลับค่ะ นี่ค่ะ ขนมที่นี่ก็มีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกนะคะ ของแต่ละอย่างก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นค่ะทุกคน เค้กก็แซ่บด้วยค่ะพี่น้อง เค้กก็แซ่บนะคะ ชาเขียวก็อร่อยค่ะ วันนี้นะคะ และแล้วก็ได้เวลากลับบ้านของเราแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ